หลังจากที่พี่นุ๊บเจอที่ set spawn ในเมือง kimetsuno yaiba พี่นุ๊บก็ได้ทำการพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยตื่นมาฟิตปัง พี่นุ๊บกล้ามโตได้ตัดสินใจเดินมาหาช่างตีดาบ เพื่อที่แกเนี่ยจะกลายเป็นนักล่าอสูรดูซิว่ามีดาบอะไรบ้าง มีดาบดำดาบปานวารี ดาบปานอัศนี ดาบปานเพลิง ช่างตีดาบครับ ตีดาบให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ได้เลยเจ้านุ๊บจ่ายมา 15,000ฉันตีให้แกเลย ช่างตีดาบตีดาบเสร็จแล้ว ปรากฏว่าดาบที่พี่นุ๊บได้นั่นก็คือดาบที่เกลือที่สุดในเกมทำไมกูได้ดาบเกลือขนาดนี้ พี่นุ๊บยืนท้อใจสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ตัดสินใจกับตัวเองว่าเรียนรู้ดาบแม่มเลย นี่เหรอคือดาบ kimetsuno yaiba ที่เกลือที่สุดในโลก พี่นุ๊บไม่รอช้า เดี๋ยวมาทดลอง skill หน่อยละกันฮึบอ๋อนี่มันคือ skill ของบีเทพมรณะ พี่นุ๊บรับความเกลือของตัวเองไม่ได้ก็เลยให้ช่างตีดาบตีให้ใหม่อีก2เล่ม ปรากฏว่าได้ของเกลือ <laughs> ทำไมเรามันเกลือขนาดนี้เนี่ย พี่นุ๊บตัดสินใจเรียนรู้ทุกอัน จากนั้นพี่นุ๊บก็ได้กวัดแกว่งดาบไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ตรงนั้นคือเสียงใครนะใครอยู่ตรงนั้นฮะนี่น้องเนซึโกะเองเหรอ น้องเนซึโกะมีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า
พี่นูคะจัดการเจ้าอสูรให้หนูหน่อย
พี่นุ๊บรับ quest กับน้องเนซึโกะแล้วก็ได้ตัดสินใจวิ่งเข้าไปปะทะกับเจ้าอสูร เปิดมาดอกแรกใช้ปานดำไปก่อนเลย โอ้โห นี่มันดาบนักล่าอสูรหรือดาบของเล่นกีกอก <laughs> แต่โชคดีที่เราเรียนวิชานินจามาจาก EP ที่แล้ว ยังคงแรงอยู่เหมือนเดิม สงสัยจะเป็นเพราะ status พี่นุ๊บได้ทำการล่าอสูรไม่สนใจเลยว่าอสูรจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ถ้ามาแหย่มกับน้องเนซึโกะรับรองตุย พี่นุ๊บได้ combo คอมจอยวิชานินจาซากุรุซาการะ จังหวะที่พี่นุ๊บต่อสู้กับเจ้าอสูรตัวสุดท้ายที่รังแกน้องเนซึโกะพี่นุ๊บก็ได้เหลือบไปเห็นดาบปราณตะวันปักอยู่ข้างบนโฮโห ดาบนี้ต้องการเหล็กน้ำเหล็กไฟและ power orb แล้วก็100,000 เยน เราจะไปหามาจากไหนเนี่ย พี่นุ๊บเลยเดินไปหาช่างตีดาบเพื่อจะถามว่าสิ่งของพวกนั้นหามาจากที่ไหน เหล็กน้ำและเหล็กไฟเจ้าสามารถหาได้ในร้านค้าเลย แต่ถ้าเป็น power orb เจ้าต้องไปฆ่าเจ้ามุซัน พี่นุ๊บเริ่มต้นด้วยการหาเหล็กน้ำเหล็กไฟจากที่นี่ก่อน พี่นุ๊บก็เลยกดสุ่มไป1ดอก ปรากฏว่าเฮ้ยพี่นุ๊บได้เหล็กน้ำนี่มันปานวารี พี่นุ๊บได้ตัดสินใจเรียนปานวารี พี่นุ๊บได้ใช้ท่ากังหันน้ำว้าวว้าวว้าวโคตรเท่มี2 skill ซะด้วยดาบนี้ แต่ก็ยังว่าใครๆก็อยากครอบครองดาบปราณตะวัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องไปเก็บเงินก่อน พี่นุ๊บเดินค้นหาที่ที่จะฟาร์ม แล้วก็ได้เจอกับคุณชิโนบุหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับคุณชิโนบุ ไปจัดการเจ้าอสูรซะนะ ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีที่พี่นุ๊บจะได้ลองดาบปราณวาลี ว่าแล้วก็กังหันน้ำนี่โคตรเบา สงสัยต้องกลับไปเรียนวิชานินจาเหมือนเดิมไม่ไหวไม่ไหวเบาเกินไปแกเตรียมตัวตายได้เลยปานวารี ฮึบแตกเรียบร้อยตอนนี้พี่นุ๊บใช้ปานวารีได้คล่องแคล่วว่องไวมากพี่นุ๊บก็เลยตัดสินใจไปรับ quest กับพี่ทันจิโร่เลยละกันพี่ทันจิโร่ครับผมขอรับ quest เฮ้ยนั่นมันพลังอะไรกันอสูรตัวนี้ไม่ธรรมดา นี่มันข้างขึ้นนี่นะรับ quest กับพี่ทันจิโร่ก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็ทำการตีอสูร แข็งแกร่งมากอสูรตัวนี้พี่นุ๊บไม่สามารถจัดการมันได้ด้วยดาบเดียวแต่สุดท้ายพี่นุ๊บก็ฆ่ามันลงจนได้แต่คำว่าข้างขึ้นไม่มีวันตายง่ายๆแน่นอนมันไม่มีวันตายจริงๆเราต้องทำยังไงให้มันตายเนี่ยพี่นุ๊บก็เลยตัดสินใจมาตีกับเจ้าอสูรอีกตัวหนึ่งใช้วิชาที่เรียนกับพี่ทันจิโร่แล้วก็วิชานินจาเฮิร์บปรากฏว่าอสูรแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งจริงๆไม่รู้ว่าจะล้มมันด้วยวิธีไหนจริงๆก็ได้แต่ฟันได้แต่ใช้ skill ไปอยู่อย่างนั้นขอร้องละตายสักทีเรียบร้อยแต่พี่นุ๊บยังคงสงสัยอยู่เอ๊ะมันตายหรือยังได้แต่มองไปแล้วก็มองมาในขณะที่พี่นุ๊บเดินไปเดินมากับพวกเจ้าอสูรที่ตุยแล้วพี่นุ๊บก็ได้เห็นของบางอย่างจากมุซันนั่นก็คือกล่องปริศนาพี่นุ๊บตัดสินใจเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็น power orb พี่นุ๊บก็เลยกดเข้าไปเอาฟึบแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมา มูซันจะไล่ตีจริงด้วยนี่คือ power orb อ๋อถ้าเกิดว่าเราฆ่ามูซันเราจะได้ power orb และแล้วเจ้าพวกอสูรพวกนี้ก็เกิดขึ้นมาแม่นึกว่าจะไม่เกิดซะแล้วคือมันเกิดนะแต่มันต้องใช้เวลานานกว่าปกติแล้วตอนนี้พี่นุ๊บก็เวล90เป็นที่เรียบร้อยพี่นุ๊บงงมากว่าต้องไปฟาร์มที่ไหนต่อพี่นุ๊บก็เลยมองไปหารถไฟโอ้โหไม่น่าเชื่อนี่มันคุณเรนโงคุเหรอครับคุณเรนโงคุครับได้โปรดสอนวิชาดาบเพลิงผมด้วยได้เลยแต่แกต้องไปจัดการเจ้าอาคาสะก่อนพี่นุ๊บได้ทำการรับ quest ที่จะฆ่าเจ้าอาคาสะนี่นะเหรอเจ้าอาคาสะได้ยินข่าวว่าคุณคือนักขายประกันมือหนึ่งใช่ไหมครับเห็นว่าชอบชวนคนอื่นเป็นอสูร <laughs> การต่อสู้กับคุณอาคาสะไม่ใช่เรื่องง่ายพี่นุ๊บจะต้องใช้วิชานินจาเฮ้อโหเพโหหาและนี่ก็คือปานวารีของพี่ทันจิโร่ฮึบโอ้โหไม่ตายด้วยปราณวาลีดอกสุดท้ายฮัชชืบเรียบร้อย พี่นุ๊บได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากในเมืองพี่นุ๊บก็เลยเดินเข้าไปดูปรากฏว่านักล่าอสูรมากมายได้มารวมตัวกันว้าวนั่นมัน ปราณเพลิง เท่โคตรพี่นุ๊บเห็นแล้วตัวสั่นอยากได้มากเลยเราจะทำยังไงเราถึงจะได้นะพี่นุ๊บได้เข้าไปหาช่างตีดาบแล้วพบว่าไม่ได้มีแค่พี่นุ๊บคนเดียวที่มาหาช่างตีดาบสวัสดีเบคอนนายรู้จักฉันไหมรู้จักนายคือเจ้านูบกล้ามโตที่เขาพูดกันใช่ไหมใช่แล้วฉันเองเจ้านูบกล้ามโตที่โคตรดวงเกลือ <laughs> ช่างตีดาบครับผมขอสุ่มดาบหน่อยโอ้โอ้ได้เกลือหลังจากที่พี่นุ๊บสุ่มได้เกลือพี่นุ๊บก็หัวร้อนกดรัวๆไปเลยแล้วก็ได้ของดีมาตั้ง3อันโอ้โห นี่มันปราณอัศนีปราณของเจ้าเซนอิสึพี่นุ๊บตื่นเต้นมากที่จะได้เป็นเซนอิสึพี่นุ๊บทำการเรียนรู้ปราณอัศนีว้าวพี่นุ๊บไม่รอช้าที่จะลองใช้ skill Thunder Slash ว้าวไปเร็วโคตรแล้วก็ Thunder Teleport อ๋อ skill นี้ไม่มี damage เป็นแค่ teleport อย่างนั้นเหรอ พี่นุ๊บรู้สึกเสียดายที่สุ่มได้ปราณอัศนีมาเยอะก็เลยจะเอาไปแจกผู้คนในเมือง ปรากฏว่าจะเอามาแจกเบคอน แต่เบคอนนั้น ไปซะแล้ว เบคอน คือไม่เอาใช่ไหมเนี่ย พี่นุ๊บก็เลยตัดสินใจเอาปราณอัศนีมา drop ไว้บนหน้าผาเพื่อจะมีนักล่าอสูรบางคนเดินผ่านมา ผ่านไปยังไม่ถึง 5 นาทีก็ได้มีนักล่าอสูรคนหนึ่งเดินมาที่เกาะนี้ พี่นุ๊บก็เลย say hi สวัสดีครับ ตามผมมาได้เลยผมมีของจะให้ พวกเขาทั้งสองคนก็ได้วิ่งตามพี่นุ๊บมา นี่คือของที่พี่นุ๊บจะให้พี่นุ๊บก็ได้วิ่งเก็บแล้วก็ drop ให้พวกเขาสองคนเป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็ถึงเวลาแล้วที่พี่นุ๊บจะต้องมาฟาร์มกับเจ้ามูซันหวัดดีครับพี่ปานตะวัน คุณคือคุณที่ใช้ปานตะวันใช่ไหมครับ เอาละนะเจ้ามูซัน แกตาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมูซันจ๋าใจเย็นๆจ้า มูซันวิ่งเข้ามาแบบนี้น่ากลัวมากแม่ พี่นุ๊บทำได้อย่างเดียวคือจุกและใช้ skill จุกและใช้ skill เอาละมาฟังเสียงพี่นุ๊บใช้ skill นินจากันดีกว่า
โหหอยะวอเอเอโหหาทิกแท็ก
โท
ทิกแท็ก
ทัวฆ่ามูซันได้เป็นที่เรียบร้อย โอ้ ถ้าเกิดว่าฆ่ามูซันได้มันจะ drop power orb เลยนึกว่าต้องสุ่มซะอีก และระหว่างการต่อสู้เมื่อกี้นั้น พี่นุ๊กก็ได้เหลือบไปเห็น มีใครบางคนยืนอยู่บนหน้าผาตรงนี้ไม่น่าเชื่อ นี่มันอาคาสะ อาคาสะสไตล์บลัด เดี๋ยวก่อนนะ ราคาเท่าไหร่ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน oh my god 1 ล้านสิไปหามาจากไส้ <laughs> ตอนนี้มีแค่50,000เอง พี่นุ๊กก็เลยปฏิญากับตัวเองว่าเดี๋ยวเราจะต้องฟาร์มเจ้ามูซัน จนกว่าเราจะรวย เราจัดการมูซันไปทั้งหมดเกือบ10ตัว ตอนนี้พี่นุ๊กมีเงินอยู่200,000กว่าไม่น่าเชื่อ ใช้เวลาเกือบเกือบ20 นาที พี่นุ๊กก็มีเงิน200,000พี่นุ๊กตัดสินใจมาสุ่ม โอ้ พี่นุ๊กได้สีม่วง นั่นก็คือปานเพลิง เราจะทำการเรียนรู้ปานเพลิง หรือเอาไปแลกปราณตะวันดี พี่นุ๊กได้แต่คิดในใจ ฉันว่าเราเรียนรู้ดาบนี้จะดีกว่านะ จะได้รู้ว่ามันมี skill อะไรบ้าง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้ดาบปราณเพลิงกันเลยดีกว่า สีสวยมาก ดาบปราณเพลิง Dragon Slash โอ้โห Roaring Dragon โอ้โห ไม่ธรรมดา พี่นุ๊บอยากลองของใหม่ พี่นุ๊บก็เลยมาลองกับเจ้าพวกอสูรเฮชึบ ฮึบเฮชึบ Dragon Slash ว้าวเป็นระเบิดอย่างนั้นเหรอ Roaring Dragon โอ้มังกรสามหัว หลังจากที่พี่นุ๊บได้ลองดาบปานเพลิง พี่นุ๊บก็รู้สึกติดใจขึ้นมา แต่ว่าดาบที่ดีที่สุดของเกาะนี้ก็คือดาบปราณตะวัน เราคงต้องบอกลากันเท่านี้ ตอนนี้พี่นุ๊บมีเหล็กน้ำแล้วเหลือแต่เหล็กไฟ พี่นุ๊บได้ตัดสินใจสุ่มเพิ่ม โอ้ ไม่น่าเชื่อกดแค่ไม่กี่ครั้งก็ได้มาแล้ว พี่นุ๊บดีใจม กแต่ว่าเราจะต้องมาเอา power off ก่อน แล้วเงินก็ต้องใช้ 100,000 โชคดีจริงๆที่เรามี140,000ดาบปราณตะวันครับผมมาแล้วฮึบได้มาแล้วดาบปราณตะวันสีเหล็กก็จะไม่เหมือนของคนอื่นเรียนรู้ว้าวและแล้วพี่นุ๊กก็ได้ดาบปราณตะวันมาครอบครอง สวัสดีครับวันนี้ผมมีร้านเติม Robux มานำเสนอชื่อร้านว่าลาวาบัคมีบริการรับกด game pass และผล Blox Fruits rate 10แค่นั้นยังไม่พอถ้าพูดถึงวันพีชคิงเลกาซี่ก็ rate 10รวมไปถึง Anime Fighter Simulator และ Anime Punching ก็ rate 10และอีกอย่างหนึ่งก็คือ All Star จำหน่ายเพชรเขียว rate 10สิ่งสุดท้ายนั่นก็คือรับเติม Robux ระบบ ID Pass rate 5ถึง15อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับตอนนี้พี่นุ๊บรู้สึกดีใจมากที่พี่นุ๊บได้ดาบปราณตะวันมาเป็นที่เรียบร้อยลอง skill เลยละกันนี่วงล้อปราณตะวันลองอีกครั้งหนึ่งดีกว่าติดใจ <laughs> What is the water skill X มันคืออะไรกันโอ้โห เท่โคตรแล้วก็วงกว้างมากแต่พี่นุ๊บก็ไม่ลืมว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำนั่นก็คือการซื้ออาคาสะสไตล์บลัดราคา1 ล้านฮ่าแค่คิดก็เหนื่อยแล้วเอาล่ะเรามาฟาร์มกันต่อเลยดีกว่าและแล้วตอนนี้ก็เรียกได้ว่าพี่นุ๊บฟาร์มมูซันไป10กว่าตัวเผลอๆอาจจะ20กว่าตัวแถม skill พี่นุ๊บตอนนี้คือแรงมากปาดทีมูซันเลือดครึ่งหลอดบอกเลยนี่พี่นุ๊บก็ combo คอมจอยกับดาบ skill X นี่ปาดมูซันทีตุยเลยและแล้วก็มาถึงวันที่พี่นุ๊บมีเงิน1 ล้านเยน oh my god ดูกล่องทั้งหมดที่พี่นุ๊บตีไปคือชีวิตมูซัน เหนื่อยมากอาคาสะจ๋าพี่มาแล้วจ้ะคุณอาคาสะผมขอซื้อเลยละกันนะหมัดอาคาสะได้เป็นขวดน้ำยาแฮะว่าแล้วก็กระดกเลยละกันนะอุกอุกอุกโอ้โห ท่ายืนแปลกมาก มันคงเป็นท่ายืนอาคาสะใช่ไหมเฮ้ยมันเป็นปล่อยเป็นระยะไกลนะฉันว่าฉันไปลองใช้กับพวก monster ดีกว่ามานี่เจ้ามูซัน skill Z ปิง skill X ปิงโอ้แรงแรงแรงอยู่นะ skill Z skill X ใช้วนๆไปแป๊บเดียวเลือดมูซันครึ่งหลอดเฮ้ย skill นี้แรงใช้ได้นะเนี่ยรู้สึกจะวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงปึ้งแตกโอ้โห โคตรโหดเลยเว้ยและแล้วก็ถึงเวลาที่พี่นุ๊บจะต้องบอกลาเกาะนี้อันนี้ผมขอคั่นแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับคนที่ spawn เรือเขาบอกว่าต้องการรถไฟ need train นะคือผมไปถามน้องที่สร้างแบบนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องบอกว่าแค่เราซื้อชูริเคนจาก NPC เกาะนินจาเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะเราก็สามารถเสกเรือได้ทุกเกาะเลยครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือบทสรุปของเกาะ kimetsuno yaiba เกาะต่อไปของพี่นุ๊บก็คือเกาะวันพีชตรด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 รถไฟโคตรเร็ว เรียบร้อยครับผมพี่นูมาถึงเกาะวันพีชเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหสวัสดีครับคุณหนวดขาวพี่นุ๊กก็ได้วิ่งสำรวจเกาะไปสักพักหนึ่งนะฮะโอ้ นี่มัน quest เวล100แต่ดูเวลพี่นูสิ ฟาร์มมูซันจนเวล195แต่ไม่เป็นไรเราจะผจญภัยไปทีละเกาะนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและพี่นูมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้คลิปนะ